โอเคครับทุกคนครับก็วันนี้เราก็มาพาขับชมเที่ยวนะครับ เมืองในสุราษฎร์กันทุกคน ก็เป็นเมืองแบบไม่ใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่สวยงามนะครับ ใครไม่เคยมาเที่ยวก็แนะนำว่ามาเที่ยวกันได้ ว้าว นี่ขนาด 2-3 ทุ่มแล้วรถยังเยอะอยู่เลย บริการห้องพักเริ่มต้น 190 โอ้โห ด้านขวาในห้องพักอะไรวะ 190
อืม
ห้องพักโคตรถูกกับรถแป๊บทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูสะพานแสนสวย เมื่อกี้ว่าจะถ่ายพอดีมีรถจี้ตูดมา <laughs> รถจี้ตูดไม่ให้ถ่าย เลยถ่ายไม่ทัน โอเค เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยวเราจะไปชมสะพานแสนสวยของสุราษฎร์ธานีกันนะครับทุกคน รอบที่แล้วเราไปหัวหิน รอบนี้เรามาสุราษฎร์เดี๋ยวเราจะ เที่ยวนะครับ เขตละแวกภาคใต้ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ บ้านผมให้หมด เดี๋ยวมีระนองชุมพร อีกหลายที่ นานๆไปเที่ยวที นี่ด้านขวาโรงแรมนี่ก็สวยน่านอนนะครับ ที่สุราษฎร์นี่เขาจะมีพวก อาหารขึ้นชื่อเป็นพวกอาหารทะเลต่างๆนะครับ อร่อยหลายร้าน เอาละเตรียมขึ้นสะพาน สะพานแสนสวยด้านหน้า
ขับช้าๆหน่อย
โอเค ไม่มีใครตามหลังช้าได้เดี๋ยวช้าๆ ดูวิว ชิดขอบเลย
ไฟยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เอาไฟดับปะเนี่ย รอติด
โอ้
นั่นแหละมา ดีดนิ้วทีเดียวติด
สวย
โอ้โห แน่นอน
สวยงามมา
นู้นด้านนู้นด้านนู้น
ก
ถ่ายด้านนู้นได้ด้านซ้ายเลย โอ
นี่คือศาลหลักเมือง
้ สวยงาม ต้องเที่ยวยามค่ำคืนครับ เขตนี้มันจะมีร้านอาหาร ติดแม่น้ำ
โอ้ยต้นไม้บัง
เยอะแยะมีตลาดด้วย เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายได้ถ้าปลอดภัย ถ้าไม่ปลอดภัยอย่าเลี้ยว เอาละปลอดภัย รู้สึกว่าช่วงนี้นี่ก็จะเริ่มแบบว่า มีนักท่องเที่ยวนะครับ เริ่มออกเที่ยวกันแล้วถือว่าเป็นอะไรที่ดี แต่ว่า เราก็ต้อง เข้าสู่ยุค New Normal นะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นหน้ากากนะครับ เจลล้างมือ safety ตัวเองนิดนึงนะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยของเรานั่นเอง นะ ก็จะได้เพิ่ม อาชีพเพิ่มเงินต่างๆนะครับ ให้กับ คนที่เขาทำมาค้าขายพวกนี้ ใครมีตังค์อ่ะรวยๆเนี่ยพ่อแม่สบายก็ชวนกันไปเที่ยวโอเคทุกคนทางซ้ายมือนะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นห้างสหไทยนะครับ ห้างนี้เก่าแก่มาก นะที่เพชรบุรีก็มีเหมือนกันนะครับทุกคน ตกแต่งประดับไฟสวยงาม ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะมีเซ็นทรัลด้วยนะครับที่สุราษฎร์ธานี ก็ถือว่าเป็นเมืองเจริญแหละค่อนข้าง มีทุกอย่างนะที่ทันสมัยแต่ยังสู้แบบจังหวัดหาดใหญ่ไม่ได้หาดใหญ่นี่คือสุดแล้ว นะครับ นี่แล้วก็ข้างหน้าของเรานี่ นะครับใครชอบเที่ยวกลางคืน ร้านอาหารนี่ต้องบอกเลยว่าเมืองเขาสวยนะครับ ดูด้านขวาหน่อยด้านขวาหน่อยนี่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะเนอะเรือดำน้ำมีป่ะ <laughs> ถ้ามีเรือดำน้ำเดี๋ยวขอซื้อไปให้ลุงหน่อยจะได้ประหยัด งบประมาณประเทศชาติหน่อย
สวยจัง
ถ้าซื้อจากจีนมันแพงไงเอาล่ะทุกคนเมื่อกี้ก็
ใช่
พี่บอลก็แบบพาดูร้านแบบแจ่มๆไม่ทันเว้ยเจอสาวอ่ะโคตรสวยนะครับเดี๋ยว ถ่ายให้ดู ไฟแดงกำลังจะเขียวพอดีดีไม่ต้องติดไฟแดง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วันนี้มาเที่ยวทั้งทีพาทัวร์ทั้งทีต้องให้ดูของแจ่มเว้ย ใครชอบสาวๆใครชอบการพาเที่ยวอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาเที่ยวบ่อยๆโอ้ยร้านนี้ก็สวย ทุกคน ร้านนี้น่ารับประทานมากร้านเขียวเสวย แล้วก็นี่สาวแจ่มอยู่ร้านนี้ โอ้โหเสียดายรถบี้ตูดไปอยู่ แม่
อันนี้ที่ไหนเนี่ยทำไมเล่นไฟสวยจัง
อะไรพี่วีเด็กบ้านนอกไม่เคยมาเที่ยวอ่ะ
ไม่เคยมาไง
โอ้โห พี่บอลนี่เด็กท้องถิ่นนะฮะ โอ้ข้างหน้าไฟสูงมากพี่โอ้ตาผมจะบอดเลยพี่
ใช่
โอ้
อันนี้ห้างเหรอ
สาไทยไง วนกลับมาที่เก่า วันนี้ก็ไม่นอนบ้านนะครับไปนอนโรงแรมเว้ยทุกคนนอนโรงแรมครับผม โอ้ยอย่าเบียดผมผมจะเลี้ยวซ้าย ขอทางให้ผมหน่อย เลี้ยวซ้ายเมื่อปลอดภัย ปลอดภัยก็เลี้ยวได้ โอเค ไปนะ ไปนะครับผม ไปครับ ไปไงครับ สำหรับวันนี้พี่บอลก็เอารถ ซุปเปอร์คาร์มาเลยนะครับ500แรงม้านะทุกคน แต่ว่าไม่ทำท่อครับเดี๋ยวหนวกหูชาวบ้านครับผม ยาริส 5,000 ซีซีฮะวันนี้ <laughs> ซุปเปอร์คาร์ของแท้แน่นอน มันจะมีเหตุฉุกเฉินครับทุกคนครับ ต้องหลบครับผมหลบซ้ายหลบซ้าย โอเคไปเลยพี่ไปเลย รีบไปช่วยคนนะพี่นะ ตกกระจายหมดขอให้ปลอดภัยนะครับโอเคทุกคน ตอนนี้นะครับระหว่างที่เราติดไฟแดงนะครับรอชมนะฮะพี่วีเอาโทรศัพท์มาเนี่ย เหลืออีกเยอะโอ้ดูด้านนู้นสุดยอด
สูงไหม
ซูมได้นี่สวยปรับแสงสว่างได้ โอ้ย10 ล้อบัง นะแล้วก็ด้านนู้นไกลๆนู้นนะครับไปเที่ยวได้มีร้านอาหารมีตลาดเยอะแยะมากมายนะใครไม่เคยมาเที่ยวสุราษฎร์นะครับภาคใต้น่าเที่ยวอาหารทะเลอร่อย นะครับทุกคน เที่ยวตอนกลางคืนนี่แจ่มกว่าตอนกลางวันเพราะว่ากลางวันมันจะไม่เห็นแสงสีโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เช้าของวันใหม่ครับก็จะพาไปเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่น่าจะสวยงามมากๆเลยทีเดียวครับ ผมว่าธรรมชาติป่าข้างทางนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะตรงนี้เป็นเนินเขาเดี๋ยวเราจะไปที่เขื่อนราชประภานะครับหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานนั่นเอง นะก็ถือว่าเป็นเขื่อนที่สวยงามเดี๋ยวจะได้เห็นกัน ผมจะถ่ายถนนให้ดูด้วยเพราะถนนตรงนี้มันเป็นถนนที่แบบสวยมากโอ้ทุกคนดูด้านหน้าวิวสุดยอด ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางอยู่นะครับเราจะเห็นวิวภูเขาเต็มไปด้วยก้อนเมฆอันสวยงามครับ นี่คือความสวยงามของประเทศไทยของเรานั่นเอง ไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศให้ไกลให้เปลืองครับ เงินทองไม่รั่วไหลช่วงนี้เราก็ต้องไทยเที่ยวไทยอุดหนุนกันเองโอ้ทุกคนดูข้างหน้าครับ ภูเขาสวยมาก ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วฮะ ภูเขาโคตรแจ่ม โอ้ ดูด้านขวาด้วยด้านขวาด้วยด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วยนี่นี่นี่ นี่อันนี้ โอ้ สุดยอดสวยสวย มีภูเขาแบบรอบเราเลยนะครับตอนนี้ ซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดนะแจ่มมาก ใครไม่เคยมาแนะนำครับ มาเที่ยวดูสักทีหนึ่งสุราษฎร์นะครับ ถนนระหว่างไปเขื่อนราชประภานี่ สุดยอดมันจะมีที่เที่ยวเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนราชประภา ป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาดอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบว่า Amazing นะครับเช่นกันโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะถึงแล้วนะครับเขื่อนราชประภาเห็นป้ายแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ยเกิดเหตุฉุกเฉินด้วย เมื่อคืนก็เจอ ตอนเช้ามาเจออีกนะครับขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับผม นี่เข้าแล้วเอาละทุกคนนะครับก็เมื่อกี้ก็มีการยื่นบัตรประชาชนเพื่อเข้ามาครับสวยครับโอ้โห เราดูข้างทางนี่เขาประดับไปด้วย ต้นไม้สีชมพูหวานแหววนะ บอกแก่วันแห่งความรักทุยไม่เกี่ยว <laughs> คนละเรื่องกันเลย ไป นี่ ห้ามล่าสัตว์ทุกชนิด เฮ้ยแสดงว่าแถวนี้มีสัตว์ให้ล่าด้วยเหรอ โอ้นี่แก๊งมิตซูนี่หว่า คาราวานมิตซูนะฮะแน่นอนชัวร์10 คันนี้ ไปเลย รู้สึกว่ามันจะไปได้2ทางเปล่าไม่รู้ แต่ว่าทางนี้น่าจะสวยกว่าทางด้านนู้นทางด้านนู้นดูแคบๆเล็กๆเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้จะขึ้นมา ถึงจุดชมวิวนะครับของเขื่อนแล้ว เมื่อกี้ไปวนหลงนานเป็นแบบโอ้โหใหญ่มากเลย หน้าที่นี่รอบที่แล้วมาก็ดูไม่ทั่วนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลี้ยวขวาระวังหินร่วงโอ้มีหินร่วงด้วยแหละ ต้องระวังครับต้องระวัง ทางไหนวะเนี่ย โอ้ทางนู้นก็สวยว่ะ เดี๋ยว โอ้มันต้องไปทางนู้นเลี้ยวซ้าย แล้วตรงนี้เลี้ยวได้ไหมเนี่ยไม่รู้แหละเลี้ยวไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปดูวิวก่อน นี่ไงตรง วิว
โอ้น้ำนี่ตรงนี้น้ำเต็มเลย
โอ้โห ดูน้ำ อุ้ยน้ำสีฟ้าสวยมากเลย เอาโทรศัพท์มานี่หน่อย โทรศัพท์มานี่เดี๋ยวพี่บอลถ่ายเอง ดูทุกคนด้านนู้น วิวสวยมากเดี๋ยวเปิด กระจกหน่อยดีกว่า โอ้โห สุดจริงสุดจริง โคตรสวยนะครับข้างล่างดูเหมือนว่าเขาจะ เล่นแบบเจ็ตสกีกันด้วยเว้ย อ๋อตรงนู้นมันน่าจะมีแบบว่าที่พักกลางแม่น้ำนะถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ รู้สึกว่าวันนี้จะคนน้อยกว่าเมื่อก่อนที่ผมเคยมาเยอะเลย สวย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  เอาละไปต่อโอ้ข้างบนนี่เราเห็นเมฆชัดมากเลยเนาะดูเมฆนู้นดิเหมือนเรากำลังจะแตะเมฆได้อยู่แล้ว ข้างบนนี้ก็จะมีที่พักแล้วก็มีอาหารกินใช่ไหมวะเฮ้ยที่พักอาจจะไม่มีแต่ว่าที่พักมันมีหลายจุด บนเนี้ย
เป็นศูนย์อาหาร
แต่ว่าตรงนี้มีศูนย์อาหารให้รับประทานอาหารได้โอ้ยตรงนี้รถจอดเรียงเลยรถโอ้นี่มันแก๊ง Honda Civic นี่หว่า อ๋อวันนี้มันมีพวกคลิปด้วยเนาะโอเคทุกคนตอนนี้ก็พี่บอลกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ขาออกนี่เราจะมองเห็นวิวทะเลนะครับที่โอ้โหเขียวสด งดงาม นี่แหละคือความสุดยอดของที่นี่ Amazing นะครับ Amazing in Thailand ภาคใต้ของเราครับสวยไม่แพ้ภาคไหนในโลกโอเคครับทุกคนครับก็สำหรับ part นี้นะครับพี่บอลก็จะจบไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับยังไงใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ